ได้ดีนะคะ แล้วก็ อธิบายได้ดี คราวนี้มีตรงนึงนะคะ ที่เรียกว่าฌานเป็นอจินอะไรนะคะ ค่ะ พี่ติ๋มช่วยอธิบายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฌานะอจินตโยนี่หมายถึง ความรู้ที่มีมากมายนะคะ เหนือกว่า จนเราไม่รู้ว่าจะมีเท่าไหร่นะคะที่อยู่ใน มากมายนะคะที่อยู่ในฌานนะคะ จนกว่าเหมือนปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่มนุษย์ทั่วไปนี่จะทำได้นะคะไม่สามารถบอกได้ว่ามีเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าผู้ที่สามารถ ทำสมาธิจนมีฌานในถึงขั้นฌาน4แล้วมีพลังอำนาจแล้วก็คล่องตัวสามารถสัมผัสกับอาทิสมานกายนะคะใช้อาทิสมานกายเป็นตัวนำในการทำกิจการต่างๆนะก็จะสามารถรู้ว่าในฌานนั้นมีอะไรมากมายปรากฏการณ์พิลึกพิลั่นขึ้นจนไม่สามารถจะบอกได้นะคะจะเป็น รู้เฉพาะผู้นั้นๆนะคะ อธิบายเยอะแล้วค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณค่ะพอดีว่ามันคิดว่ามันเป็นความหมายเดียวกับอจินไตยนะคะใช่ไหมคะ ฌานเป็นอจินไตยก็คือเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ เราไม่ควรไป คุ้นคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นแต่ว่าที่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่มีความรู้มากมายอยู่ในนั้นใช่ไหมคะโอเคค่ะ ก็ มีเท่านี้ค่ะขอเชิญ
ฟังเสียงบรรยายแล้ว คาดว่าเป็น อาจารย์ที่ดีได้
ขอบคุณค่ะ
เนื้อหาที่บรรยายนะคะ ถ้าออกเนื้อออกจากอย่าออกจากหนังสือของพระอาจารย์นะคะ ยกเว้นมาจากการปฏิบัตินะคะ ให้ปฏิบัติเยอะๆ แล้วจะเข้าใจในเนื้อหายิ่งขึ้น นะคะ พอปฏิบัติถึงไหนแล้วเราก็จะแจ้งชัดในเนื้อหานั้นๆนะคะ ให้ปฏิบัติเยอะๆนะคะ แล้วคำตอบจะได้ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
การบรรยายครั้งที่สองนะคะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ น้ำเสียงก็ดี บุคลิกก็ดี แต่เวลาตอนขึ้นต้นนะคะ ที่กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อ ลืมนะคะ ลืมไปหน่อย
ตื่นเต้นค่ะอาจารย์
ต้องท่องไว้เลยนะคะ เป็นไฮไลท์ของเราเลย ต้องไปไหนก็ต้องบรรยายว่ากราบนมัสการเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะคะ ก็หลวงพ่อวิริยัง เวลาเราบรรยายเราก็จะ อ้างว่าพระอาจารย์หลวงพ่อว่าอย่างนั้น พระอาจารย์หลวงพ่อว่าอย่างนี้นะคะ มัน เวลาเราบรรยายเวลาเอ่ยถึงพระอาจารย์หลวงพ่อเราก็จะพูดแบบนี้นะคะ เวลาน้องติ๋มบรรยาย ตาน้องติ๋มจะไม่ค่อยสบคนฟังเท่าไหร่หันหน้ามาทางคนฟังอยู่แต่ตา สังเกตตา ตั้งใจไปดูเพดานไปดูอะไรไปอย่างนี้ แต่อย่างอื่นดีนะคะดีน้ำเสียงที่ใช้ได้เลยเป็นอาจารย์ได้เลยนะคะมีการลื่นไหลได้ดีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีแล้วก็การบรรยายต่อเนื่องนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรนะคะเนื้อหาก็ ต้องทำความเข้าใจของตัวเองมากๆเวลาที่เราจะบรรยาย ช่วงไหนนะคะเราก็อาจจะนั่งสมาธิ อ่านหนังสือทำความเข้าใจความรู้ วิธีที่จำได้แม่นที่สุดคือเดินจงกรม เดินจงกรมไปด้วยแล้วก็คิดเรื่องที่เราจะบรรยายเนี่ย ช่วงที่จิตใจเราสงบมันจะจำแม่น และทำความเข้าใจถ้าเราบรรยายด้วยความเข้าใจทุกอย่างมันก็จะโล่งมันก็จะไปลื่นไหลดีแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะน้องติ๋มทำดีมากดีขึ้นเรื่อยๆยินดีว่าที่อาจารยสานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ